สวัสดีครับผม Tiger ATV ครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า Suzuki นะครับรถไฟฟ้าผู้สูงอายุนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Suzuki แบรนด์ Suzuki แท้ๆเลยนะฮะนี่ฮะ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับตัวนี้ใส่แบตลิเธียมไปแล้วนะครับลิเธียมฟอสเฟตนะครับตัวนี้นะครับใส่ไปสเปคคือ ยี่สิบสี่ โวลต์ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับใช้ได้ยาวนานมากนะครับบอกเลยนะ อ่ะระบบเดิมๆนะครับมีที่ชาร์จให้มีตัวชาร์จให้พร้อมนะครับใส่ตัวนี้นี่รูชาร์จอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเครถสภาพเดิมๆครับ ยางเป็นยางตันนะครับใช้ได้นานๆเลยครับไม่ใช่ยางลมนะฮะตัวนี้เห็นเห็นว่ามันแตกนิดหน่อยนะครับคือยางตันใช้ได้อีกนานครับอ่าหรือว่าถ้าสมมติว่าเราจะเปลี่ยนก็มีผมมีจัดจำหน่ายให้นะฮะชุดหนึ่งไม่แพงครับ โอเคเรามาดูกันตัวนี้สภาพเดิมๆนะครับ นี่ หน้าปัด เดิมๆนะครับปรับได้หกกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สองถึงหก เดี๋ยวแมวทดลองขับให้ดูนะฮะ อ่าวันนี้เราจะรีวิวแบบละเอียดเลยนะครับพอดีมีคุณป้าโทรมานะครับบอกอยากได้รีวิวแบบละเอียดฉันจะดูทาง YouTube นะฮะ นี่ฮะตัวนี้นะครับเป็น อี ที โฟร์ อี ที โฟร์ ซี นะครับรุ่นรหัส C Charlie นะครับนี่ครบครบนะครับสภาพแบบเดิมๆครับอันนี้ยังไม่ได้บิ้วไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ ไฟครบหมดนะฮะสภาพเดิมๆนะครับยังไม่ได้บิ้วนะอันนี้เบาะตามสภาพนะครับผมขายตามสภาพผมไม่ชอบแบบเอาไปบิ้วเอาไปทำใหม่นะครับถ้าใครชอบแบบสีไหนก็เอาไปทำเองนะฮะขายตามแบบนี้นะครับกุญแจเป็นกุญแจติดรถมานะครับตีตา Suzuki ไม่ได้เปลี่ยนลูกนะฮะนี่ฮะ Suzuki นะครับ กล่องข้างในเป็นกล่องเดิมนะครับนี่ เดี๋ยวมา test กันระบบการใช้งานนะครับว่าใช้งานยังไงนะฮะ ไฟระบบไฟติดครบนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับเบรกใช้ได้นะครับมีเบรกมือด้วยนะครับ โอเคนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้ ขายตามสภาพนะครับผมไม่ได้บิ้วเพื่อรถสวยงามนะฮะ อ่า คือใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับมาดูกัน ปิดกุญแจครับ step แรกอันนี้ไฟขึ้นติดครบแบตเต็มนะฮะ step แรกคือแบบไม่เปิดไฟอ่าไฟยังไม่ติดนะครับ step ที่สองเปิดไฟนี่ มีไฟติดนะครับไว้วิ่งตอนกลางคืนได้ ข้างล่างไฟส่องสว่างนะฮะนี่ ด้านหลัง ก็มีไฟเหมือนกันนะครับ โอเคนะฮะ ไฟเลี้ยวติดไหม นี่ ไฟเลี้ยวติดครับใช้งานได้ปกติเลี้ยวซ้ายนะฮะ อ่าเราเราจะเราจะเลิกเลี้ยวเราก็กดอีกทีหนึ่งเลี้ยวขวา นี่ไฟส่องสว่างมากบอกเลยกลางคืนมองเห็นชัดเจนนี่เลี้ยวขวาไฟติดครบนะครับ อ่าเวลาเราจะเลิกกดติดเราก็กดไปอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ประมาณนี้ อ่าหรือจะกดปุ่มอื่นก็ได้นะครับมันก็จะตัดสัญญาณของมันไปเองนะครับมีแต่ แต่ โอเคอันนี้เดินหน้า อันนี้ถอยหลังนะครับมีเสียงนะครับแล้วก็ปรับความเร็วได้สองกิโลเมตรถึงหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอ่ารถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะ อ่า โอเคครับเบาะสามารถปรับหมุนได้นี่ ปรับได้สี่สิบห้าองศานี่นะครับแล้วก็เก้าสิบ อ่าอันนี้สุดแล้วสุดสุดด้านนี้ของมันนะครับปรับสี่สิบห้านะครับไว้สำหรับลงลงง่ายๆแค่ยกขึ้นเฉยๆครับใช้งานง่ายปรับไปทางด้านนู้นก็ได้นะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ปรับมาทางนี้ โอเคครบนะครับอ่าซ้ายขวาปรับได้หมดเลยนะครับเบาะตรงนี้นะครับไม่มีขาดนะฮะตามสภาพเดิมๆสีอาจจะไม่สวยนะครับแต่ไม่มีขาดนะครับอันนี้คือเดิมๆติด ติดรถมันมาเลยนะครับไม่ได้มีการบิ้วใดๆทั้งสิ้นนะฮะนี่ฮะไม่มีขาดนะครับ นี่ โอเคนะฮะปรับใช้ขึ้นเอาลงได้แล้วแต่คนชอบนะฮะ โอเคมีจุดตรงไหนอีกไหมนะครับก็ ไม่มีแตกนะครับ body ไม่มีแตกนะครับแต่นี้ก็คือต้องไปขัดเอาหน่อยนะครับนี่สีพวกนี้เอาไปขัดเอาหน่อยเพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้บิ้วไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็เป็น ขาวๆทั่วๆไปนะฮะนี่เป็นสี โอเคนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ตัวนี้เราจะชาร์จแบตเราไม่ได้ใช้ระบบเดิมมันนะครับเพราะว่าผมใส่แบตลิเธียมฟอสเฟตเข้าไปใหม่นะครับดีกว่าของเดิมคือน้ำหนักเบานะครับใช้งานง่ายนะครับชาร์จง่ายเพียงแค่เอาที่ชาร์จที่ผมจะให้ไปนะครับเสียบเข้ารูนี้นะครับแค่นั้นเองนะครับง่ายๆที่ชาร์จก็ง่ายมากครับเสียบเข้าไปไฟแดงขึ้นนั่นคือการชาร์จอยู่แต่ถ้าไฟเขียวขึ้นแปลว่าชาร์จเต็มแล้วเราก็แค่ดึงออกครับมีแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ามีปัญหาอะไรก็ เอ่อผมมีบริการหลังการขายให้นะครับนะ มีพร้อมจัดส่งนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกัน เดี๋ยวมาดูกันนะ เดินหน้านะครับเดินหน้า นี่ไป นี่นิ่มๆเลยครับอันนี้ประมาณสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เนี่ย นี่เพิ่มความเร็วหน่อยได้ไหมได้ครับจริงๆเอาแบบเดินเลยก็ได้ครับสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะช้าๆหน่อย เนี่ยก็จะช้าๆหน่อยอ่ะมาดูหกครับ หกจะไวหน่อยครับเลี้ยวให้ทันไป นี่ เป็นไงเป็นไง อ่า ถอยหลังได้ไหมเดี๋ยวมาดูการถอยหลังนะครับถอยหลังเราก็แค่กดตรงนี้ถอยหลัง มีแค่นี้ฮะ โอเคเดี๋ยวไปลองดูการวิ่งกันครับมีเบรกด้วยเดี๋ยว อ่ะ ถือถือกล้องหน่อยถือกล้องหน่อย โอเคครับมาดูการใช้งานกันนะครับก็ ขับนะครับผู้ใหญ่ขี่ง่ายนะครับ นะ จริงๆก็ไม่ได้ชวิชวาสขนาดนี้หรอกครับนะก็ขี่ทั่วๆไปถ้าสมมติว่าเฮ้ยมันรู้สึกว่าเร็วเกินไปนะครับเราก็ลดความเร็วมันลงนะครับก็เราก็จะคุมได้ง่ายขึ้นนะครับขึ้นเนินขึ้นอะไรได้สบายนะครับคันนี้นะฮะ มีเบรกด้วยครับระบบเบรก นี่เบรกอยู่นะฮะถอยหลัง ถอยหลังจะมีแค่ step เดียวนะครับเป็น safety ของเขานะครับก็น่าจะวิ่งประมาณ สองถึงสาม นะฮะถอยหลังเนี่ย น่าจะใช่นะครับ อ่าเดินหน้า อ่าน่าจะประมาณ สองถึงสาม นะครับถอยหลังอ่าเดินหน้าก็จะได้ไวหน่อยเต็มที่ก็คือหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระบบใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคประมาณนี้สมมติจะเบรกกระทันหันทำไงเบรกมือซ้ายเบรกจับเบรกตรงนี้ได้เลยถอยหลังครับ โอเคนะฮะเดินหน้าไป หาข้างหน้าใส่ของได้ไปไปตลาดได้นะครับไปสถานที่ใกล้ได้นะครับ คือจริงๆไม่ต้องขับเร็วขนาดนี้นะฮะถ้าผู้สูงอายุคงคงขับประมาณแบบ ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปก็ไปได้เรื่อยๆนะครับกำลังมอเตอร์ดีมากนะครับคันนี้นะครับก็คือขึ้นเนินได้สบายนะครับขึ้นเนินได้สบาย ขึ้นแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ากำลังขับมันสูงนะครับเฟืองทดมันมันดีนะครับคันนี้ โอเคนะฮะประมาณนี้ คันนี้ถือว่าแน่นๆเลยนะครับ รถแทบไม่ได้ใช้นะครับอันนี้มาจากญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่ของเวียนในไทยนะครับอันนี้ไม่ใช่รถเวียนในไทยเป็นของญี่ปุ่นแท้ๆเลยโอเคครับถ้าใครสนใจนะครับคันนี้นะครับ Suzuki อี ที โฟร์ นะครับรหัสชาลีนะครับมันมี A B C Alpha Bravo Charlie Delta Echo นะครับตัวสุดท้ายจะเป็น Echo ตัวนี้เป็นตัวชาลีครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยครับ Tiger เอ ที วี ครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้าครับติดต่อปรึกษาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับขอบพระคุณครับ